ถ้าวันนี้กิ๊บมีเทคนิคดีๆจะมาแชร์ให้คุณฟังเพื่อให้คุณเนี่ยเข้าใจกับความกลัวมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงได้มากขึ้น แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำได้ และไม่กล้าที่จะเผชิญมันเมื่อก่อน ถ้าเกิดมีเทคนิคดีๆแบบนี้มาแจกคุณ คุณจะฟังกิ๊บไหมคะ สิ่งแรกที่คุณต้องเข้าใจก่อนเนี่ยคือโลกใบแรกที่กิ๊บจะอธิบายให้คุณฟังว่าโลกนี้เนี่ยมันคือโลกของคุณ โลกของคุณเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหน มันมีมันมีสิ่งแวดล้อมแบบไหน โลกของคุณเนี่ยเวลาที่คุณอยู่ในโลกใบนี้คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองสบาย คุณจะรู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างมันมันเข้าข้างฉัน คุณจะรู้สึกถึงว่าคุณไม่เสี่ยง คุณไม่อยากจะออกไปจากโลกใบนี้เลย เพราะว่าในโลกใบนี้คุณคุ้นชินกับมันแล้ว คุณอยู่กับมันมาแล้วห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปี แต่คุณรู้แหละทำไมกิ๊บถึงทำทำหน้าแบบนี้ในในโลกใบแรกของคุณ เพราะว่าคุณรู้ไง กิ๊บรู้ว่าคุณรู้ว่าคุณอยู่ในเนี้ยคุณแค่รู้สึกสบาย แต่ใจคุณจริงๆอ่ะคุณไม่ได้สบายเท่าไหร่ คุณรู้ว่าคุณอยากจะเดินไปข้างหน้าแต่คุณไม่กล้าเดิน เพราะว่าโลกต่อไปที่เราจะมารู้จักเขาเนี่ยมันก็คือโลกของความกลัว นี่แหละค่ะ นี่มันคือสองโลกสองใบ จริงๆโลกที่กิ๊บอยากจะอธิบายให้คุณนะมันให้ฟังมีสี่ใบ แต่กิ๊บอยากให้คุณเข้าใจแค่สองใบแรกนี้ก่อน แล้วคุณจะเข้าใจ ทุกครั้งที่คุณพยายามจะก้าวขาออกมาจากโลกใบแรกของคุณ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า คุณจะเริ่มมีความรู้สึกแบบนี้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าฉันไม่คุ้นชินไง ฉันกำลังจะก้าวไปข้างหน้า แล้วฉันไม่รู้ว่าโลกข้างหน้ามันเป็นยังไง เพราะตัวฉันนะอยู่แต่โลกใบนี้มาตลอดมาเป็นเวลาหลายปี ถ้าฉันพัง ถ้าฉันเป็นอะไรก็แล้วแต่ ฉันรู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันอยู่ยังยังคงก้าวขา ขาของฉันยังอยู่ในโลกใบนี้ ฉันจะปลอดภัย ฉันจะสบายดี และทุกครั้งที่คุณรู้ว่าคุณไม่อยากอยู่กับมัน คุณพยายามจะเอาตัวเองออกไปไปถึงไปที่โลกของโลกใบที่สองของเราคือโลกของความกลัว คุณจะไม่มั่นใจ นี่แหละค่ะ มันเป็นแค่ แล้วคุณเชื่อไหมคะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่กับโลกใบแรก ทั้งนั้นที่เขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นฮีโร่ของสังคมได้ เขารู้ว่าตัวเขาอาจจะเป็นแสงสว่างให้กับสังคมได้ เขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยมีคุณค่ามากกว่านี้ มีอะไรดีมากกว่านี้ แต่เขาไม่ เขาไม่กล้าที่จะออกมาจากจากโลกใบแรก ถ้าเกิดเขาออกมาจากโลกใบแรก แล้วเขาเข้าใจมันว่าความกลัวโลกใบที่สองความกลัวมันมีลักษณะแบบไหน วิธีที่เราจะเข้าเข้าไปถึงมันได้ มันเป็นยังไง และวิธีการเผชิญหน้ามันเป็นยังไง ถ้าเรารู้จักการทำงานของโลกใบที่สอง คุณคิดว่าคุณจะกล้าออกไปไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้กิ๊บอยากจะบอกคุณว่ามันคือแค่สิ่งที่เราไม่รู้ มันคือแค่สิ่งที่เราไม่คุ้นชิน ถ้าวันนี้เรารู้ว่าความกลัวมันเป็นแบบไหน ถ้าเรารู้ว่าความนี้ว่าตอนนี้ความกลัวมันเป็นยังไง แล้วคุณรู้วิธีที่เผชิญหน้ากับมัน คุณก็จะกล้าที่จะก้าวไปหามัน และโลกใบต่อมานะคะ มันเป็นโลกของการเรียนรู้ โลกใบที่สามของเราเนี่ยเป็นโลกของการเรียนรู้ โลกใบแรกของคุณคือ คือโลกของความสบาย โลกของความคุ้นชิน โลกใบที่สองคือคุณกำลังกลัว คุณรู้สึกว่าคุณออกมาแล้วคุณไม่ปลอดภัย และโลกใบที่สามของคุณคือโลกของการเรียนรู้ คุณเริ่มคุ้นชินกับความกลัวแล้ว คุณเริ่ม คุณเริ่มเข้าใจแล้วความกลัวเป็นลักษณะแบบไหน ตอนนี้คุณเริ่มสนุกกับมันแล้ว เพราะคุณได้ ได้ผ่านความกลัวไปแล้ว สองพอคุณผ่านโลกสองใบนี้ไปแล้ว คุณจะเริ่มสนุกกับการเรียน พอคุณเรียนรู้ไปปุ๊บ skill คุณมีมากขึ้น ทักษะคุณมีมากขึ้น คุณเริ่มกล้ามากขึ้นที่คุณจะออกไปเผชิญโลกข้างนอก เพราะคุณผ่านความกลัวมาแล้ว แล้วคุณมาอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ แล้วคุณพัฒนาศึกพัฒนาแล้วก็เอ่อเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณอยู่ในโลกของความสำเร็จ นี่ค่ะ กิฟก็ได้วาดรูปใหม่มาแล้วนะ เดี๋ยวคราวหน้ากิฟจะมากับเอ่อ presentation ที่ดีกว่านี้แล้วกัน แต่อันนี้กิฟคิดได้สดๆเลย กิฟก็เลยมาแชร์กับทุกคนนะ เดี๋ยวกิฟขอ recap ให้ฟังแล้วกันนะคะว่าเวลาที่คุณอยู่ในโลกของตัวคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณสบาย คุณจะรู้สึกว่าคุณปลอดภัย คุณจะรู้สึกว่าไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้ ถ้าเกิดอย่าง ถ้าเกิดตอนเนี้ยคุณอยู่ในโลกของคุณ มันทำ มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณน่ะต้องอยู่ในโลกใบนี้มาหลายปีแล้ว บางคนอาจจะอยู่มาหลัก หลักแบบ สี่ปี ห้าปีบางคนอาจจะอยู่มา สิบ ปี บางคนอาจจะอยู่มา ยี่สิบ ปี บางคนอาจจะอยู่มา สามสิบ ปี บางคนอาจจะอยู่มา สี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย โลกใบนี้มัน มัน เรา เราติดหนึบเลย เพราะเราติดกับความสบาย เราติดกับความรู้สึกว่าปลอดภัย เราติดกับความเคยชิน เพราะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันคือแค่ความรู้สึก และความรู้สึกที่สองเนี่ยมันคือความรู้สึกของความกลัว พอคุณหลุด คุณรู้ว่าคุณไม่อยากจะอยู่แล้วในโลกใบแรกของคุณ เพราะว่าโลกใบแรกเนี่ย คุณรู้ว่าคุณสบาย แต่คุณนอนไม่หลับ เพราะคุณรู้ว่าคุณมีดีกว่านี้ คุณรู้สึกว่าตัวคุณทำอะไรได้ดีกว่านี้ ตัวคุณไม่อยากจะอยู่กับงานประจำ ตัวคุณไม่อยากจะอยู่ที่เดิมๆ ตัวคุณอยากจะเปลี่ยนงาน ตัวคุณอยากจะลองอะไรใหม่ๆ เพราะโลกใบนี้มันทำให้คุณเบื่อ คุณชินกับมันทุกอย่างแล้ว คุณตื่นมาอยู่กับ อยู่กับสิ่งแวดล้อมเดิมๆมา สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่แล้ว พอคุณข้ามผ่านมานี้ปุ๊บ มันโลกใบที่สอง มันจะเป็นโลกของความกลัว โลกของความกลัวมันจะมี มันจะมีลักษณะของมัน มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้า แล้วคุณ คุณไม่สบายใจเลยที่คุณจะอยู่ในโลกใบนี้ คุณจะรู้สึกว่าโลกใบนี้มันมีแต่ใครก็ไม่รู้ เอาข่าวสารอะไรก็ไม่รู้มาใส่คุณ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกลัว มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเอาตัวเองเนี่ยกลับมาอยู่ตรงจุดเดิม กลับมาอยู่ในโลกใบแรกของคุณ อันนี้เป็นสาเหตุที่เวลาที่คนเนี่ยไม่เข้าใจโลกใบที่สอง คือโลกของความกลัวเนี่ย มันทำให้คนน่ะกลับมาอยู่ในจุดเดิม แล้วมันทำให้เขาเนี่ยไปข้างหน้าไม่ได้ เพราะเขาคุ้นชินกับความ กับความรู้สึกปลอดภัย แต่ถ้าวันนี้เราเข้าใจกับความกลัวมากขึ้น เรารู้ว่าเขามีลักษณะแบบไหน เรารู้ว่าเราจะเผชิญหน้าเขาแบบไหน เรารู้ว่าเราจะอยู่กับเขายังไง เรารู้เราจะทำยังไงเรารู้เทคนิคว่าเราจะทำยังไงให้เราผ่านจากโลกใบที่สองไปโลกใบที่สามของเราให้เร็วที่สุดเพราะเราจะไม่อยากอยู่กับความกลัวนานโลกใบที่สามของเราจะเป็นโลกของการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราเนี่ยมันจะเป็นการเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆการเรียนรู้กับสิ่งที่คุณไม่เคยไม่เคยเป็นเพราะฉะนั้นในเวลาที่คุณอยู่ในโลกใบแรกของคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากทำอะไรคุณคุณรู้สึกว่าคุณอยากเอาความพิเศษของคุณออกมาแบบไหนเนี่ยในโลกใบที่สามของคุณเนี่ยคุณจะเริ่มได้เรียนรู้มากขึ้นเพราะคุณผ่านความกลัวมาแล้วต่อมาเนี่ยคุณรู้ว่าคุณไม่อยากกลับไปอยู่จุดเดิมละสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณก็ต้องพัฒนาทักษะตัวเองคุณต้องรู้ว่าคุณอยากพัฒนาอะไรคุณคุณจะเสคุณจะสร้างคุณค่าคุณจะเสริมคุณค่าให้กับตัวคุณและคนที่คุณอยากจะช่วยแบบไหนโลกของใบที่สามของเรามันคือโลกของการเรียนรู้เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเรียนรู้ได้คุณช่วยเหลือคนมากขึ้นมันก็จะทำให้คุณมีรายได้มากขึ้นและยิ่งคุณพัฒนามันไปเรื่อยๆโลกใบที่สี่ของเราคือโลกของความสำเร็จเพราะฉะนั้นไอ้สี่โลกเนี้ยมันคือสี่โลกสี่โลกที่เราต้องเข้าใจมันคือวัฏจักรที่เราจะต้องเผชิญเพราะฉะนั้นกิ๊บอยากถามคุณว่าค่ะว่าคุณอยากจะอยู่แค่โลกใบแรกและโลกใบที่สองตลอดไปหรือเปล่าถ้ากิ๊บบอกคุณว่ามันมีเทคนิคดีๆจริงๆถ้ากิ๊บบอกคุณว่ามันมีมันมันมีวิธีที่เราจะผ่านโลกใบที่สองคือโลกของความกลัวไปไปได้แบบเร็วที่สุดคุณจะอยากเรียนไหมคุณจะอยากรู้ไหมคุณจะอยากเรียนรู้กับมันเพิ่มเติมไหมหรือคุณอยากจะกลับไปอยู่ในโลกใบเดิมของคุณถ้าเกิดวันนี้คุณสนใจนะคะและอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมกิ๊บมีคอร์สดีๆคือคอร์ส twenty-eight day challenge หรือคอร์ส challenge ยี่สิบแปด วันที่กิ๊บจะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดได้ทำให้คุณเข้าใจว่าไอ้โลกสี่ใบเนี่ยมันทำงานกันยังไงไอ้ความกลัวเนี่ยกิ๊บทำเป็นบทแจกในโบนัสถ้าเกิดคุณคุณลงคอร์สยี่สิบ ยี่สิบแปด วัน challenge กับกิฟบทที่บทที่เสริมบทที่เป็นโบนัสจะเป็นบทของความกลัวกิฟจะทำให้คุณเข้าใจเลยว่าการเผชิญหน้ากับความกลัวเราจะทำยังไงการที่เราจะผ่านไปโลกที่สามและโลกที่สี่เนี่ยเราจะทำยังไงวิธีการทำงานของมันเป็นแบบไหนและคอร์สทั้งสี่บทมันสำคัญมากๆมันคือการเปลี่ยนการการไม่ยึดติดกับอดีตทำเวลาเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกว่าคุณกำลังอยู่กับปัจจุบันคุณกำลังใช้อดีตของคุณให้เป็นปัจจุบันคุณกำลังจะนำอดีตของคุณให้มันเป็นปัจจุบันอดีตของคุณถ้าเกิดคุณเคยล้มมาคุณอะไรมาคุณเก็บความรู้สึกเหล่านั้นคุณเก็บความเจ็บปวดเหล่านั้นมาทำให้มันบั่นทอนจิตใจของเรามาทำให้มันมีผลกระทบกับปัจจุบันของเราพอปัจจุบันของเรามันถูกผลกระทบจากอดีตมันก็จะทำให้อนาคตของเราเนี่ยมันถูกกระทบด้วยเพราะฉะนั้นมันสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้เราจะต้องปลดล็อกได้แล้วอ่ะเราจะต้องปลดล็อกสิ่งที่มันอยู่ในใจของเราเราจะต้องปลดล็อกสิ่งที่มันทำให้เราเดินไปข้างหน้าไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากรู้รายละเอียดของคอร์สนี้นะคะ inbox มาได้เลยนะคะแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือแค่สี่ท่านแรกสี่ท่านสุดท้ายเท่านั้นนะคะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ